You เป็นคนที่เก่ง แต่เป็นคนที่เห็นแก่ตัว
Oh my god.
คิตตี้
ค่ะ
คุณมายืนอยู่ตรงนี้ทำไมคะ
เพราะว่ามาสเตอร์บอกว่าหนูทำงานร่วมกับคนอื่นได้ยากค่ะ แล้วก็รวมถึงมาสเตอร์ด้วย ตั้งแต่วันแรกที่เลือกเข้าทีม ไม่รู้พี่เกดจำได้ไหม วันที่หนูทำเวิร์กช็อปที่ต้องขึ้นไปยืนบนบันได แล้วคิตตี้สั่นมาก คิตตี้เป็นคนแบบขี้กังวล พี่ลูกเกดเดินมาจับมือหนู ทำให้หนู calm ลงมากๆ ถ้าหนูได้พี่ลูกเกดเป็นมาสเตอร์ตอนนั้น แล้ว ทำให้หนูแบบใจเย็นลงได้ดึงศักยภาพของหนูออกมาได้ หนูคง ทำได้ดีกว่านี้ในรายการ ทุกๆเวิร์กช็อปหนูพยายาม มากๆ หนูว่าพี่ลูกเกดน่าจะเห็นเหมือนกัน แต่ anyway ค่ะ หนูรับคำตัดสินได้ จากพี่ลูกเกด
อืม เหมือนคิตตี้จะมีปัญหากับ Master นิกกี้ ทุกครั้งเลยเนาะ
คือบางครั้งถ้าหน้าเซตอย่างเงี้ย หนูเจอคำพูดแรงๆ หรือแบบอารมณ์ attack อะทำให้แบบเหมือนเราก็panic หน้าเซตอะแล้วมันก็ทำงานได้ยากขึ้น แต่มันผิดที่หนู มันผิดที่ตัวหนูเอง ผิดที่หนูอาจจะคุม สถานการณ์ไม่ได้ ถ้าแบบโดนดุแรงๆข้างหน้าเซตอะ
อาจจะเป็นเพราะนิสัยด้วยป่ะคะ
หมายถึง
นิสัยของตัวเองที่ทำให้ master ตัวเองเนี่ยทำงานด้วยไม่ได้
ค่ะ
คือในฐานะที่เป็น working woman ด้วยกันเนาะ Master นิกกี้ก็คุยกับพี่หลาย ๆ ครั้งก็บอกว่าไม่อยากร่วมงานกับคิตตี้เพราะว่าทำงานด้วยไม่ได้
ค่ะ
you เป็นคนที่เก่ง แต่เป็นคนที่เห็นแก่ตัว เอาแต่ใจตัวเอง การมาอยู่รายการแบบนี้ การที่อยู่ในทีมอะ มันคือทีมเวิร์ก
ค่ะ
คุณอะไม่ใช่ master คนที่เป็น master ของทีมคุณอะคือนิกกี้
ค่ะ
คุณมีหน้าที่ที่จะฟังเขา แต่ในหลาย ๆ ครั้ง คุณต่อต้านเขา พี่คิดว่าคิตตี้ไม่ควรอยู่ต่อค่ะ
ค่ะ
bye bye ค่ะ
ขอบคุณค่ะ